เรามาดูกันลำดับที่หนึ่งค่ะ ลำดับที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวอาจารย์ให้เจ็ดนะคะเป็นลำดับที่หนึ่งค่ะตัวต่อมานะคะอาจารย์วางเลขสองนะคะซึ่งหลายคนบอกว่าอาจารย์ส้มตัวเลขสวยมากๆเลยเจ็ดสองอีกตัวหนึ่งค่ะอีกตัวหนึ่งเป็นเลขนี้ เลขห้านะคะถ้ามองสามตัวตรงเนี่ยก็คือตัวเด่น สวยมากๆนะคะสำหรับเจ็ดสองห้าตัวรองเจ็ดจะคู่กับอะไรอาจารย์จะใส่ให้เลยนะคะถ้าซื้อเจ็ดจะต้องมีเจ็ดสี่นะคะและเจ็ดเก้านั่นเองเจ็ดเก้ากับเก้าเจ็ดเนี่ยซื้อกันเยอะเหมือนกันนะคะก็ต้องบอกว่างวดนี้ตามกันต่อนะคะสำหรับเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเก้าสำหรับใครที่ยังรักเจ็ดอยู่นะคะและอีกตัวหนึ่งไม่พลาดนะคะนี่ก็คือเป็นเลขมงคลเหมือนกันนะคะห้าศูนย์สองหรือศูนย์สองหรือเก้าศูนย์สองเนี่ยก็ถือว่าสวยเหมือนกันเนาะเก้าศูนย์สอง ตัวนี้เนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะก็ต้องบอกว่าใครที่มีลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่สองใบนี้ก็คือถือว่าโชคดีนะใครไม่มีนะคะก็ไปสอบถามแอดมินได้เลยว่ายังมีไหมถ้าไม่มีก็ให้อาจารย์ส้มหยิบให้เป็นตัวเลขมงคลเหมือนกันนะคะซึ่งตัวรองของห้านะคะได้แก่เลขนี้ค่ะ เลขแปดและสุดท้ายนะคะอย่างที่อาจารย์บอกแปดกับสามตัวเดียวกันนะคะสามเนี่ยปีนี้สามมาแรงเหมือนกันนะคะซึ่งเวลาจะจับคู่เนี่ยอาจารย์จะจับคู่ให้เลยนะคะตัวเลขที่เน้นได้แก่เลขอะไรตัวเลขที่เน้นนะคะอาจารย์จะให้เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสามเป็นชุดเน้นนะคะสำหรับงวดนี้นะคะเลขเจ็ดเป็นตัวเลขที่อาจารย์ส้มเน้นมากๆเลยหลายคนบอกว่าอาจารย์ถ้าเปิดไปดูในสมุดล้างหนี้แล้วตรงกับตัวไหนในนี้เนี่ยจัดเต็มได้ไหมต้องบอกว่ารอรวยอย่างเดียวนะคะถ้าสมุดล้างหนี้ตรงกับเลขตัวไหนในชุดนี้นะคะแสดงว่างวดนั้นต้องมาแน่นอนแต่หลายคนบอกว่าอาจารย์ยังไม่มีสมุดล้างหนี้ทำอย่างไร add ไลน์นะคะ แอท สองแปดเจ็ด ดี ยู แซด เอ็น เอ หรือแบบง่ายๆรวดเร็วสะดวกทันใจกดลิงก์สีฟ้าด้านล่างนี้นะคะกดไปเลยกดเพิ่มเพื่อนและก็พิมพ์คำว่ารอหนึ่งห้าเก้าเก้าพิมพ์เข้าไปเลยค่ะถ้าใครงบน้อยก็แบ่งได้ไม่เป็นไรจ่ายแค่ครึ่งเดียวก็พออีกครึ่งเดียวถูกหวยแล้วค่อยจ่ายนะคะจ่ายแค่ครึ่งเดียวเพื่อที่จะได้ดูเลขสามตัวตรงส่วนตัวรองเนี่ยอาจารย์จะให้เป็น ห้าสาม ห้าแปดและ สามแปดนะคะนี่ก็คือตัวรองที่อาจารย์ให้เป็นตัวเด่นนะคะซึ่งงวดนี้เนี่ยเลขคี่มาเยอะเหมือนกันนะทั้งห้าทั้งเจ็ดเลยงวดที่หนึ่งมีนาคมรางวัลที่หนึ่งนะคะตรงๆเลยศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์เจ็ดนะมาเลขล่างนะแล้วก็ส่วนรางวัลที่หนึ่งนะคะเก้าศูนย์ห้านี่เลยเก้าศูนย์ห้า นะคะสามตัวตรงเหมือนกันนะคะก็ต้องบอกว่าตามกันต่อนะรางวัลที่หนึ่ง สามตัวตรงวันนี้เก่งเลขให้ฟรีๆเลยไม่เสียเงินไปจับเลขกันเอาเองนะคะแต่สำหรับใครที่บอกว่าถ้าเสียแล้วคุ้มถูกสามตัวตรงจริงๆก็จะยอมนะคะก็ add ไลน์เลย แอท สองแปดเจ็ด ดี ยู แซด เอ็น เอ หรือกดลิงก์สีฟ้าด้านล่างนี้พิมพ์คำว่ารอหนึ่งห้าเก้าเก้ามีแค่ครึ่งเดียวก็จ่ายแค่ครึ่งเดียวถูกหวยแล้วค่อยจ่ายที่เหลือก็ได้ไม่เป็นไรเราเข้าใจกันเพื่อให้ลูกศิษย์เนี่ยได้เลขสามตัวตรงไปซื้อกันก่อนยังไม่หมดค่ะรางวัลที่หนึ่งใกล้จะแตกแล้วนะคะรวมตัวกันมาให้ดีนะคะเพราะวันนี้อาจารย์จะเจาะรางวัลที่หนึ่งค่ะสำหรับงวดที่สิบหกมีนาคมรางวัลที่หนึ่งนะคะก็ต้องบอกว่ามีแปดนะอันดับที่หนึ่งนะคะแสดงว่าแปดเนี่ยมาแรงมาในหลักร้อยนะคะก็ตามกันต่อเลยนะคะสำหรับงวดถัดไปจะเป็นเลขอะไรนะรางวัลที่หนึ่งค่ะวันนี้อาจารย์จะมาให้เลขนี้ค่ะหนึ่งนะคะอาจารย์วางให้เลขวันศุกร์งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาถึงงวดนี้อย่างรวดเร็วนะคะเวลาผ่านไปเร็วมากนะแต่เลขห้าเนี่ยยังเป็นตัวเลขที่เด่นอยู่นะคะก็ลองดูกันว่าจะจับได้เลขอะไรนะคะลำดับที่สองค่ะ หลายคนบอกว่าอาจารย์ส้มเนี่ยให้ห้าหกหกห้าเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับงวดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเลขดังด้วยนะแล้วก็เป็นเลขสถิตินะคะซึ่งถ้าหวยไม่ล็อกเนี่ยออกอย่างแน่นอนนะคะหกห้า สองตัวท้ายส่วนมากไม่มีใครเล่นแล้วเพราะว่าหวยอั้นเยอะไปเล่นที่สามตัวตรงซะส่วนใหญ่วันนี้อาจารย์ก็เก่งสามตัวตรงให้เลยก็ต้องบอกว่าสามตัวตรงในสมุดล้างหนี้ยังแม่นยำอยู่เหมือนเดิมนะคะให้ตามไปเลยงวดวันที่หนึ่งเมษายนและสิบหกเมษายนเปิดไปเลยค่ะเลขทูปแค่สองหางเท่านั้นซื้อไปเลยนะคะงวดละหนึ่งหางพิมพ์คำว่ารอหนึ่งห้าเก้าเก้ามีแค่ครึ่งเดียวก็จ่ายแค่ครึ่งเดียวก็รอรวยอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะอ่ะตัวต่อมานะคะลำดับสุดท้ายค่ะ เลขเก้านะคะหกเก้านะคะหรือเก้าห้าหรือหกห้าเนี่ยเป็นเลขชุดมงคลนะคะซึ่งเป็นเลขหายากเป็นเลขดังนะคะก็ต้องบอกลูกศิษย์ทุกคนว่าหลายคนซื้อทุกงวดเลยนะคะสำหรับห้าเก้าเก้าห้านะเรามาดูกันค่ะว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่เราจะเก็งตัวต่อไปเป็นเลขอะไรค่ะ เอาล่ะวันนี้หลายคนเห็นแล้วเริ่มมั่นใจกับห้าหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้ามากขึ้นนะคะก็ต้องบอกว่าเลขยังสวยอยู่ดีนะห้าหนึ่งเจ็ดนะคะอ่าให้สามตัวตรงก่อนเลยเจ็ดหนึ่งห้านะคะมีหรือยังอ่ะเช็คในกระเป๋าลอตเตอรี่มีหรือยังลอตเตอรี่มีหรือยังสามตัวนี้นะคะต้องมีเลขหน้าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหาให้ได้นะคะเป็นชุดเน้นสามตัวตรงนะคะเป็นชุดเน้นสามตัวตรงหาให้ได้ใครอยากเปลี่ยนหลักร้อยก็ได้อยากเปลี่ยนหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มลบหนึ่งแต้มก็ได้นะคะบวกหนึ่งลบหนึ่งก็สามารถทำได้ไม่ต้องบวกเยอะค่ะบวกแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะคะก็สามารถทำได้เช่นกันแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้โอกาสสุดท้ายแล้วหวยใกล้จะออกแล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่มีปฏิทินถ้ำนาคานครเมืองนาคินงวดที่แล้วปฏิทินให้แม่นมากๆนะคะให้บนด้วยห หกเจ็ด จับตัวเด่นหกเจ็ดนะคะและก็วันนี้เนี่ยอาจารย์ให้พิเศษสำหรับลูกศิษย์อาจารย์ส้มนะคะถือว่าต้อนรับปีใหม่ไทยนะคะแถมไปเลยซองรับไอ้ไข่ฟรีหนึ่งงวดให้เฉพาะงวดนี้ ที่บอกว่าเอามาโชว์ทำไมอาจารย์โชว์ให้ดูบ่อยจริงนะคะก็ต้องบอกว่าก็เลขให้ก่อนหวยออกอันนี้คือมั่นใจแน่นอนนะคะให้ก่อนหวยออกไม่มีนะคะที่หวยออกแล้วจะทำเลขมาให้แบบนี้นะคะทุกคนจะได้ฉบับนี้ก่อนหวยออกทุกคนนะคะแล้วก็เป็นการยืนยันและการันตีได้ว่าเลขเนี่ยเข้าจริงๆแม่นจริงๆนะคะงวดต่อมาก็จะเข้าอีกสามตัวตรงใครที่อยากได้อยากผ่อนลองดูนะพิมพ์คำว่าไอ้ไข่เข้ามานะปฏิทินนะคะก็จะได้ซองนี้ไปหลายคนบอกอาจารย์รอถูกก่อนค่อยจ่ายได้ไหมนะคะก็ต้องบอกว่าของดีต้องลงทุนอยากได้สามตัวตรงเน้นๆแบบนี้เอาละครึ่งเดียวก็พออีกครึ่งหนึ่งถูกหวยแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะอย่าลืมพิมพ์ไอ้ไข่เข้ามานะคะอ่ะสุดท้ายแล้วนะคะจับเข้าคู่กันเลยอาจารย์ให้ชุดรองนะคะเป็นสาม และสองนะคะแล้วก็จะมาจับตัวเน้นให้เลยนะคะว่าเลขเน้นจะเป็นเลขอะไรจะมาเน้นเลขให้นะคะสำหรับสองตัวเน้นให้ตรงๆนะคะอยากให้ลูกศิษย์ถูกเต็มๆค่ะห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าหกและตัวรองนะคะอาจารย์จะให้ ใครที่ชอบตัวไหนพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะใครที่ชอบเจ็ดห้าหนึ่งก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะใครชอบตัวไหนพิมพ์มาได้เลยนะอ่าบางคนบอกว่าอาจารย์ชอบเจ็ดสองหกนะคะบางคนบอกชอบเจ็ดหกเก้าบางคนบอกว่าชอบเจ็ดหนึ่งห้าอ่าเป็นตัวนี้นะคะหลายคนชอบก็ส่วนตัวอาจารย์ก็ชอบหนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกันนะคะหนึ่งห้าเจ็ดนะคะหรือจะเปลี่ยนหลักร้อยก็เป็นสองห้าเจ็ดก็ได้เหมือนกันนะก็ยังเป็นตัวเลขที่สวยนี่เป็นตัวรองนะคะก็ต้องบอกว่าหลายคนดูแล้วรู้สึกว่าเริ่มรู้แล้วว่าหวยเนี่ยจะมาตัวไหนวันนี้อาจารย์เน้นให้ดูแบบเต็มๆเลยนะคะนี่คือ ลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองและลำดับที่สามนะคะจับคู่กับเลขอะไรวันนี้ก็เน้นไปที่หนึ่งกับสองนะคะฟาดฟันกันไปสำหรับหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอย่าลืมนะคะว่าสั่งสมุดล้างหนี้นอกจากจะรวยแล้ววันนี้อาจารย์ให้น้ำหอมฟรีหนึ่งขวดเนี่ยอยู่ตรงนี้เอามาโชว์เนี่ยไม่ได้มาโชว์ให้สวยๆอย่างเดียวนะคะต้องบอกว่านี่เลยแถบวันนี้รายการอาจารย์ส้มเก่งเลขก็หมดเวลาลงแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ